พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอารยธรรมอียิปต์ ตั้งอยู่ในย่านจัตุรัสทารีในตัวเมืองไคโร โดยเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการจัดงาน Pharaoh's Golden Parade เพื่อเคลื่อนย้ายมัมมี่ฟาโรห์และราชินีทั้ง ยี่สิบสอง พระองค์อย่างยิ่งใหญ่ไปยังพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่นี้ ซึ่ง Royal Mummies Hall นี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของพิพิธภัณฑ์ คือการจัดแสดงมัมมี่ของฟาโรห์และราชินีแห่งอียิปต์โบราณ โดยเป็นการจำลองมาจากสุสานที่ฝังพระศพจริงที่หุบผากษัตริย์ พระองค์ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก อาทิเช่น ฟาโรห์รามเสสที่สอง ฟาโรห์ทุตโสที่สาม ฟาโรห์ฮัตเซปซุส เป็นต้น นอกจากนี้ภายในยังมีโซนจัดแสดงโบราณวัตถุตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มาสู่ยุคฟาโรห์และยุคเกรโกโรมัน ยุคคอปติกและอิสลามิก มาจนถึงยุคโมเดิร์น หรืออียิปต์ในยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งมีโบราณวัตถุมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น